สวัสดีค่ะ นักเรียนเกรด 6 นะคะ พบกับคุณครูฤทัศน์นะคะ กับวิชา Grammar ค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของ PresentPerfect นะคะ เพราะว่าในเรื่องของ PresentPerfect เนี่ยมันมีหลายส่วนมากเลยนะคะ คราวที่แล้วที่เราเรียนไปก็คือโครงสร้างประโยคของ PresentPerfect ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้กับคำบอกเวลาว่า since กับ for ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นมันยังมีอีกนะคะ เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนในส่วนต่างๆนะคะ พร้อมค่ะ PresentPerfect ค่ะเด็กๆ PresentPerfect โครงสร้างประโยคค่ะอย่างแรกเลยจำได้ไหมคะ พูดดังๆเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ โครงสร้างประโยคค่ะ subject บวก have หรือ has ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะจำได้ใช่ไหมคะ subject ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้ verb to have ไม่ว่าจะ have หรือ has ต้องหันไปดูที่ประธานก่อนใช่ไหมคะว่าประธานเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ใช่ไหมคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ใช้ have ซึ่งประธานที่เป็นพหูพจน์ใช้ have ประกอบไปด้วย ตัวแรกอะไรคะ I ค่ะแล้วอะไรคะ we ตามด้วย you แล้วก็ they นะคะ ถูกต้องค่ะ คราวนี้ที่เขียนมาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เขียนด้วยตัวใหญ่หมดเลย อย่าลืมนะคะ เด็กๆอาจจะคิดว่ามันแบบว่า โห เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรกันนักกันหนา แต่ถ้าเรียน grammar ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎที่เขาตั้งเอาไว้นะคะเอาละค่ะ แล้ว has ล่ะคะ has ใช้กับประธานตัวไหนคะ ค่ะ มาค่ะ ตัวแรกเลย he ค่ะ ตัวที่สองล่ะคะ she ใช้กับผู้หญิงใช่ไหมคะ และตัวสุดท้ายค่ะ it นะคะ ต่อไปค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือ verb ช่องที่3ท่านแทน verb ช่องที่ 3 นะคะ verb ช่องที่ 3เขามีชื่อเรียกจริงๆเนาะใช่ไหมคะ ว่า past ไม่ใช่ชื่อจริงค่ะ ชื่ออย่างเป็นทางการ past อะไรนะคะ past participle participle ลืมจุดค่ะ ลืมจุด past participle นะคะ หรือเราเรียกง่ายๆว่า verb ช่องที่ 3 หรือว่า the third verb form ก็ได้ เรียกได้หลายอย่างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าครูคนไหนหรืออาจารย์คนไหนหรือที่ไหนเขาสอนก็อาจจะเรียกต่างๆกันนะคะ ก็เรารู้ไว้ทุกอย่างนะดีกว่าค่ะ ต่อไปโครงสร้างประโยคจำได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ใช้ยังไงคะ ใช้ตอนไหน พูดดังๆค่ะ ใช้ตอนไหนคะ ใช้ duration from the past until now นะคะ ก็คือตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตจนถึงมาในปัจจุบันใช่ไหมคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะคะ จนมาเดินดำเนินมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงในปัจจุบันก็ยังคงทำอยู่เป็นอยู่นะคะ อาศัยอยู่มีอยู่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันยกตัวอย่างประโยคนะคะ สักนิดหนึ่งเอาแบบใกล้ตัวนักเรียนที่สุดเลยก็คือ I have studied in this school since I was KG1. I have studied in this school since I was KG1 หมายความว่าไงคะ หมายความว่าตั้งแต่เด็กมาเลยตั้งแต่ KG1 ใช่ไหมคะ จนมาถึงตอนเนี้ยฉันเรียนโรงเรียนนี้ หรือว่าฉันเรียนโรงเรียนเนี้ยตั้งแต่ฉันอยู่อนุบาล1มาเรื่อยๆเลย อนุบาล 2 3ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นี่คือความหมายที่แท้จริงนะคะของ PresentPerfect เป็นการดำเนินเหตุการณ์ตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงในปัจจุบันใช่ไหมคะ ความต่อเนื่องของเหตุการณ์นะคะไม่อย่างเช่นประโยคนี้คือไม่ได้ลาออกไปไหนเลย เป็นนักเรียนที่นี่มาตลอดเลยนะคะคราวนี้มาดูต่อว่าใน PresentPerfect อ่ะมันจะมีตัวอื่นๆ นอกจาก since กับ for ที่ช่วยในการบอกเวลาหรือว่าช่วยในการบอกว่าฉันเป็น PresentPerfect นะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ PresentPerfect with ever and never เด็กๆรู้จักสองคำนี้ไหมคะ เด็กๆรู้จักสองคำนี้ไหมคะนะคะคำแรกค่ะ ever ever แปลว่าอะไรคะ ever แปลว่า เคยโอ้โห เขียนภาษาไทยสวยซะด้วยนะคะ แปลว่าเคยนะคะ เราลองมาดูว่าเคย หรือว่าคำว่า ever นะคะ ใช้ยังไง Ever means at the time we can ever in questions and goes between the verb have and past participle เห็นไหมคะ เน้นตรงไหนคะ เน้นตรงไหนมาดูกันค่ะ เน้นตรงที่ว่าใช้เป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ แต่คือว่าเป็นประโยคบอกเล่าก็ได้นะ แต่ว่าในประโยคคำถามเขาก็จะใช้บ่อยนะคะ ใช้ให้มันอยู่ระหว่าง verb to have กับ past participle ก็คือ ก็คืออะไรคะ verb ช่องที่ 3 ใช่ไหมคะใช้กับ verb ช่องที่ 3 โอเค นะคะ ตัวอย่างเช่น Have you ever played golf นะคะ คุณเคยเล่นกอล์ฟมาก่อนไหมคุณเคยเล่นกอล์ฟไหมอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็นประโยคคำถาม แต่ถ้าจะตอบง่ายมากเลย อันนี้มันเป็นแบบ yes no question ใช่ไหมคะ ใช้ verb ตัวไหนถามก็ใช้ verb ตัวนั้นตอบ ใช้ประธานตัวไหนถามก็ใช้ประธานตัวนั้นตอบยกเว้น ถาม you ตอบด้วย I นะคะก็ข้อนี้ถ้าเคยเล่นกอล์ฟมาแล้วก็ต้องตอบว่าอะไรคะ Yes, I have. ถ้าไม่เคยเล่นล่ะคะ ตอบว่า No, I haven't ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่า I ก็คือประโยคที่ว่า Nobody has ever heard that strange story. Nobody has ever heard that strange story แปลว่า ไม่มีใครนะคะ เคยได้ยินเรื่องแปลกๆนั้นนะคะ ก็อาจจะมีใครเล่าขึ้นมาสักคนหนึ่งเล่าเรื่องหนึ่งขึ้นมา แล้วเขาก็แบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะนู่นนี่นั้น แต่ว่าก็ไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องแบบนั้นมาก่อนเลยประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปคือคำว่า never never ไม่ใช่ never นะคะ never นะคะ never never แปลว่าอะไรคะ เมื่อกี้ ever แปลว่าเคย never ก็แปลว่าไม่เคยค่ะ โอเค มาดูความหมายกัน never. We can use never to make a negative statement and goes between the verb and the past participle. อันนี้เอามาใช้ตอนไหนคะ negative ค่ะ ความหมายของมันก็เป็น negative อยู่แล้วใช่ไหมคะ แปลว่าไม่เคยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใช้ในความหมายเป็นปฏิเสธใช่ไหมคะ โดยใช้คู่กับ verb to have นะคะ แล้วก็ใช้กับ past participle ก็คือ verb ช่องที่ 3 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ We have never traveled by bike. We have never traveled by bike นะคะ พวกเราไม่เคยเดินทางท่องเที่ยวนะคะคำว่า travel นี่คือเดินทางท่องเที่ยว by bike ไม่เคยขี่จักรยานอะไรเขาเรียกอะไรนะ bike tour เหรอ biking tour หรือสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่ามันอันตรายนะ ถ้าไปคนเดียวยิ่งอันตรายเลยเอาละค่ะ มาอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I have never met with my uncle until now. I have never met with my uncle until now. หมายความว่า ฉันไม่เคยเจอกับลุงของฉันเลย จนถึงตอนนี้นะคะ ไม่เคยเจอเลย อาจจะมีญาติญาติพูดถึงหรือว่ามีใครพูดถึงใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากันประมาณนั้นลองยกตัวอย่างดูนะคะ ท่านแทนมีกีตาร์นะคะ แล้วเด็กๆอยากจะถามคำถาม จะถามว่าไงดีคะ ใช้ have you ever อ่ะมี verb ค่ะ Have you ever อะไรคะ Have you ever play นะคะ Have you ever play แต่ว่า play อย่าลืมต้องเป็น verb ช่องที่ 3 นะคะ เติม ed นะคะ Have you ever played the guitar นะคะ ต้องใช้ the นะคะ กับเครื่องดนตรีนะคะ Have you ever played the guitar Frank ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยเล่นเด็กๆต้องตอบว่าอะไรคะ ถูกค่ะ Yes, I have ใช่ไหมคะ ใช้ verb ตัวไหนถาม ใช้ verb ตัวนั้นตอบ ใช้ประธานตัวไหนถาม ใช้ประธานตัวนั้นตอบ ยกเว้นถามด้วย you ตอบด้วย I ถูกค่ะ แต่ถ้าไม่เคยเล่นนะคะ เคยแต่จับๆเหมือน Kru Lee เนี่ยนะคะ ตอบว่าอะไรคะ No, I haven't เก่งมาก แท่นแถนมีสองอันค่ะ ให้ถามว่าเคยทำกับข้าวให้ครอบครัวไหม จะถามว่ายังไง ไหนบอกมาหน่อยสิคะ ลองนึกดูซิเมื่อกี้ขึ้นต้นว่าอะไรคะ Have you ever ทำกับข้าวล่ะคะ cook C O O K cook แต่ต้องเป็น verb ช่องที่ 3 นะ ทำยังไงให้เป็น verb ช่องที่ 3 เติม ed ถูกต้องก็เป็น Have you ever cooked for your family? Have you ever cooked for your family? นะคะ ถ้าเคยทำตอบว่า Yes, I have แต่ถ้าไม่เคยทำตอบว่า No, I haven't แล้วถ้าอันนี้ล่ะคะ Have you ever hidden yourself? Have you ever hidden yourself? ลองดูนะคะหนึ่งสองสามวุบชุบกลับมาแล้วนะคะ Have you ever hidden yourself? นะคะ เคยทำวิบวับวิบวับไหมคะแม่นะ Kru Lee ก็เต้นไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าเด็กๆ น่าจะทำเป็นใช่ไหมคะ วิบวับวิบวับอะไรเนี่ย แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากเมื่อกี้มี ever กับ never แล้วนะคะ เราก็ยังมีตัวอื่นอีก เหมือนจะเรื่องเยอะ ไม่ใช่เรื่องเยอะ เขาเยอะโอ้ยไม่ใช่ เขามีหลายตัวนะคะ PresentPerfect นะคะ with already, just and yet นะคะ คราวนี้มันมีอีกหลายตัวเพราะว่าก็ในประโยคมันก็จะมีหลาย ๆ ความหมายใช่ไหมคะ อ่ะคราวนี้มาเริ่มที่ตัวแรกค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะคำว่า already นะคะ already นะคะ แปลภาษาไทยว่าแล้วก็คือทำเสร็จแล้ว ไม่เหมือนคำว่าแค่ทำเสร็จแบบ past simple นะ อันนี้แบบว่าตั้งแต่นั่งทำมาเนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะแม่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า just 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 แปลว่า เพิ่งจะ เพิ่งจะ นะคะคำว่า just แปลว่า เพิ่งจะ ไม่ใช่พึ่งจะนะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายคำว่า yet yet นี่นะคะง่ายมากเลยนะคะ yet แปลว่ายังนะคะตำแหน่งของมันอยู่ท้ายประโยคสุดเลย อันนี้จำได้ง่ายสุด ส่วนคำว่า already กับ just จะอยู่ในประโยคนะคะคราวนี้มาดูต่อค่ะ ตัวแรกค่ะ already นะคะ เมื่อกี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแล้วมาดูวิธีการใช้กันนะคะ Means that something happened earlier we expected นะคะ หมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ก็คือเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว ใช่ไหมคะ Example I've already seen that film. I like every scene of it นะคะ ก็นี่ไง เห็นไหมคะ ถ้าจริงๆแล้วเราบอกว่า I have seen that film ก็ได้ใช่ไหม มันก็มีความหมายแล้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะว่าฉันดูเรื่องนั้นไปแล้วแต่ว่าถ้าใส่คำว่า already เข้าไปอีก มันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยแปลว่า เนี่ยฉันดูหนังเรื่องนั้นไปแล้วนะโหยฉันชอบทุกฉากของมันเลยนะ ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็ดูตัวต่อไปค่ะ Just แปลว่า เพิ่งจะไม่ใช่พึ่งจะนะอ้าวเพิ่งจะนะคะ มาดูความหมายกับวิธีการใช้นะคะ Means that recently or very short time before or after speaking นะคะ ก็หมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมคะ ที่แบบว่าก่อนหรือหลังที่พูดไปทำไปแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย Example he has just washed his car with his brother หมายความว่าอะไร เขาเพิ่งจะล้างรถของเขากับน้องชายของเขา ก็คือเพิ่งจะลงมือใช่ไหมคะ เพิ่งจะลงมือล้างรถกันไปเองนะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย yet แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ายังถูกต้องค่ะนะคะ มาดูความหมายกัน Means that something that we expected has happened or hasn't happened หมายความว่าบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือไม่ได้เกิดขึ้นลองมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Example we haven't been able to solve the problem yet ก็หมายความว่าเราทำไมคะ ยังไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้เลย คือตั้งแต่มันมีปัญหานี้มาเนี่ยนะ ตั้งแต่ในอดีตใช่ไหมคะ จนถึงณเวลาปัจจุบันเนี่ยก็ยังแก้ปัญหานั้นไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เราเรียนไปนะคะ ทั้งหมด 5 คำกับ PresentPerfect ใช่ไหมคะ มีคำว่า ever never already just แล้วก็ yet นะคะ 5 คำ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนเลยนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดเอาละค่ะ มีแบบฝึกหัดมาให้ทำนะคะ exercise 1 ก็แสดงว่ามี exercise 2 นะคะเอาละค่ะ Choose ever never already just or yet for each sentence นะคะ ก็ง่ายๆเลยนักเรียนลองเลือกดูนะคะ ว่าจะใช้คำไหนดีนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ทำยังไงคะ เปิดกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะคะ หรือย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ EP 2 นะคะ แล้วก็มาดูอีกอันนึงก็คืออันนี้นะคะ ก็เผื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆเรียนไปนะคะ แล้วก็เด็กๆอันนี้เด็กๆเลือกนะคะ ต่อไปนะคะอีกอันหนึ่ง make sentences from the pictures by using PresentPerfect tense เด็กๆก็สังเกตจากรูปภาพนะคะ Look and make sentences by using PresentPerfect เด็กๆใส่เวลาเพิ่มไปก็ได้นะคะ เป็นการฝึกฝนตัวเอง หรือว่าเด็กๆจะใส่ ever never นะคะ already just หรือ yet ก็ได้ รวมกระทั่ง since กับ for ด้วยนะคะ มีตั้ง 7 คำ ใน PresentPerfect มันจะมีตัวช่วยทำให้เรารู้ว่าประโยคนี้เป็น PresentPerfect หรือเปล่า โดยมี 7 คำนี้นะคะดังนั้นก็วันนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆก็จะตั้งใจนะคะ ฝึกฝนตัวเองนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ